เวลาที่เราอยู่กับโลกอย่างที่มีภัยทางธรรมชาติเกิดขึ้นอย่างรุนแรงนะคะ ฤดูกาลเปลี่ยน แผ่นดินแยก เราจะเห็นเลยค่ะว่าขณะที่เราอยู่กับภัยพิบัติทางธรรมชาติ ธรรมชาติภายใน คือใจของเราต้องมั่นคงมากทีเดียวค่ะ เสียงฟ้าร้องเป็นอีกหนึ่งการคำรามของธรรมชาติที่เราต้องอยู่กับโลกอย่างคนที่แบ่งปันความช่วยเหลือของเราค่ะ มาร่วมใจกันคนละไม้คนละมือในการที่จะส่งความรักและความปรารถนาดีของเราไปที่เนปาลนะคะ Hands for Nepal จึงเป็นงานที่พวกเราได้มีโอกาสเข้าไปเป็นเพื่อนร่วมทุกข์ค่ะ
ในส่วนของพระธรรมทูตเราลงไปดูแลงานส่วนทางสายศาสนาได้แก่ พระสงฆ์ที่ท่านเคยมาศึกษาเรียนรู้อยู่แล้วก็มีวัดมีวามีญาติโยมชาวพุทธเกาะกลุ่มกันอยู่ ในส่วนที่สองก็ในสายพุทธศาสนาที่ต่างนิกายซึ่งก็มีของมหายาน สายทิเบตสายวัชรยานสายเหล่านี้ก็เราก็ลงไปช่วยดูรามะดูพระทิเบต แล้วส่วนที่สามนี่ก็ในส่วนของ พระในพื้นที่ก็คือพระของสายฮินดูที่เป็นวัดของชาวบ้านพื้นเมือง อันนี้เราก็ไม่ละเว้นแต่เราเน้นเรื่องของของศาสนาที่เข้าเข้าไปสู่พื้นที่ดีขึ้นมาระดับหนึ่งก็คืองานสายธรรมทูตมีพระ ท่าน เป็นนายแพทย์เนี่ยมาบวชนะมาบวชก็ยังไม่สึกก็มีนะก็มาระดมกันอันนี้ภาพของงานพระธรรมทูตก็ แน่นขึ้นขยายภาพกว้างขึ้นแล้วก็การทำงานได้ถี่ยิ่งขึ้น
มีความสุขเล็กๆในใจฉัน อืม